สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Honda City ZX นะครับ ปี 2007 นะครับ สภาพรถโดยรวมสวยมากครับ ลองดูด้านข้างๆของตัวรถนะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สภาพสวยดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ กว้าง ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ยางอะไหล่ยังเหมือนเดิม ยังไม่เคยลงพื้นเลยครับ เราดูภายในของตัวรถนะครับ ส่วนภายในของตัวรถ Honda City ZX ตัวนี้นะครับ สภาพสวยมากครับ เบาะหนังสีเทานะครับ โดยรวมๆแล้วสวยจริงๆครับผ่อนราคาผ่อนนิดเดียวครับ 4,000 กว่าบาทเองนะฮะเราดูห้องเก็บสัมภาระห้องเครื่องของตัวรถนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ สภาพสวยจริงๆครับ ห้องเครื่องนะครับ คันหน้าเหมือนเดิมน็อตยังอยู่ครบนะครับ คันหลังคันเดิมครับ สวยจริงๆครับคันนี้ราคาประหยัดด้วยลูกค้าคนใดสนใจนะครับ มาที่ร้านเชียร์ออโต้นะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เรามีบริการให้คำปรึกษากับลูกค้าด้วยนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกอย่าลืมนะครับ สังเกตง่ายๆที่เต็นท์เชียร์ออโต้สีชมพูนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ